อาคารเก่าแบบ Sino Portuguese ในตัวเมืองภูเก็ต เป็นสถาปัตยกรรมที่ผสมผสานและรับอิทธิพลจากต่างชาติ คือมีโครงสร้างอาคารและพื้นที่ใช้สอยตามแบบคติจีน แต่ตกแต่งอาคารทั้งภายในและภายนอกอย่างศิลปะตะวันตก ตัวอาคารมีลักษณะหน้าแคบ แต่ตัวบ้านลึก อันเป็นอิทธิพลจากดัช ที่เรียกเก็บภาษีตามขนาดความกว้างของหน้าอาคารที่ติดกับถนน ด้านหน้าอาคารส่วนบน ยื่นล้ำชั้นล่างออกมา และประดับด้วยหน้าต่างโค้งยาวจรดพื้น ส่วนบนทำเป็นบานเกล็ดไม้ปรับได้ เพื่อให้สามารถมองดูความเคลื่อนไหวได้จากภายใน ตามขอบหน้าต่าง หัวเสายังตกแต่งด้วยลายปูนแบบฝรั่งปนจีน ส่วนงอคาขี่ ซุ้มโค้งทางเดินหน้าตึกแถว เป็นศิลปะแบบฮอลันดา แต่ความกว้างของทางเท้ารับอิทธิพลจากอังกฤษผ่านสิงคโปร์ ใช้ประโยชน์ป้องกันแดดฝน หน้าบ้านทำเป็นประตูแบบจีน มีหน้าต่างขนาบสองข้าง เหนือหน้าต่างเจาะช่องระบายอากาศ สลักเป็นลวดลายจีน เหนือประตูมักติดแผ่นป้ายชื่อแซ่หรือชื่อหมู่บ้านในเมืองจีนที่เจ้าของบ้านอพยพมา เพื่อให้ญาติพี่น้องคนจีนได้รู้ การตกแต่งหน้าต่างด้วยซุ้มโค้งครึ่งวงกลม เจาะช่องแสงเป็นรูปแฉก ซึ่งเป็นที่นิยมในยุคศิลปะนีโอคลาสสิกของอังกฤษ นอกจากนั้นยังมีลวดลายสิ่งมงคลตามคติจีนมาประดับส่วนต่างๆของอาคาร มีทั้งที่ทำเป็นตัวหนังสือจีน รูปธรรมชาติ หรือรูปดอกไม้ใบไม้ และสัตว์ต่างๆ เช่น ลายเมฆ เชื่อว่าจะทำให้มีโชคและสมปรารถนา ลายไม้ฉลุตามอย่างชาวอังกฤษ ที่นิยมนำมาตกแต่งบ้านพักตากอากาศในชนบทที่สร้างด้วยไม้ แต่เจ้าของตึกเก่าในภูเก็ตจะนำมาประยุกต์ใช้กับอาคารก่ออิฐฉาบปูน บ้านโบราณของภูเก็ตมักมีการสร้างบ่อน้ำในบริเวณช่องเปิดโล่งหรือสกายไลท์อยู่กลางบ้านเพื่อให้แสงและลมสามารถผ่านเข้ามาในบ้านได้ นอกจากทำให้บ้านเย็นสบายแล้ว ลมและฝนยังเป็นสัญลักษณ์ของเงินทองที่ไหลเข้าบ้านอีกด้วย ส่วนรูปแบบตึกแถวกึ่งพาณิชย์และบ้านพักอาศัยที่ก่อสร้างยาวต่อเนื่องกันไป เป็นอิทธิพลที่ชาวภูเก็ตรับมาจากโปรตุเกส การอนุรักษ์อาคาร ในแบบสถาปัตยกรรมชิโนโปรตุกีสในเขตเมืองเก่าภูเก็ตนั้น เทศบาลนครภูเก็ตร่วมกับมูลนิธิเมืองเก่าภูเก็ตได้ร่วมกับเจ้าของอาคารอนุรักษ์และพัฒนาให้คงรูปแบบดั้งเดิมเช่น มีการให้เว้นช่องทางเดินด้านหน้าและคงรูปแบบอาคารลักษณะชิโนโปรตุกีสไว้เพื่อให้เป็นเอกลักษณ์ของเมืองภูเก็ตต่อไป ความเป็นเมืองเก่ากลายเป็นจุดขายโดยมีจำนวนนักท่องเที่ยวต่างชาติที่พบเห็นเป็นตัวพิสูจน์ ผู้ที่สนใจชมความงดงามของสถาปัตยกรรมชิโนโปรตุกีสแบบนี้ เทศบาลนครภูเก็ตได้จัดเส้นทางเดินชมเมืองเก่าภูเก็ต เพื่อให้ผู้ที่มาเยือนได้ชื่นชมกับความงดงามของบ้านเรือนเก่าแก่พร้อมกับสัมผัสวัฒนธรรมและวิถีชีวิตของผู้คน สนใจขอข้อมูลเพิ่มเติมเส้นทางเที่ยวเมืองเก่าได้ที่สำนักงานเทศบาลนครภูเก็ต